เรียนธรรมะ นั่นมันเรียนเพื่อให้รู้ ว่า กิเลสเกิดอย่างไรอนุสัยเกิดอย่างไร จะสร้างอุปนิสัยสร้างบารมีกันอย่างไรแล้วก็ทำให้ได้ตามนั้น เดี๋ยวนี้เราไปเรียน โดยความมุ่งหมายอย่างอื่น ไม่ได้เรียนในความมุ่งหมายที่จะ ควบคุม กิเลส ไม่ได้เรียนเพื่อจะควบคุมการเกิดแห่งกิเลสตัณหา แต่มันเรียนด้วยกิเลสตัณหา เรียนด้วยกิเลสตัณหาแล้วมันจะได้อะไร มันก็จะได้เรื่องที่เป็นประโยชน์แก่กิเลสตัณหาขึ้นมา เรามาเขียนไว้ว่า ให้เรียนธรรมะ อย่าตะกละ ให้เกินเหตุ จะเป็นเปรต หิวปราด เกินคาดหวัง อย่าเรียนอย่างปรัชญา มัวบ้าดัง เรียนกระทั่ง ตายเปล่า ไม่เข้ารอย เรียนธรรมะ ต้องเรียนอย่างธรรมะ เรียนเพื่อละ ทุกข์ใหญ่ ไม่ท้อถอย เรียนที่ทุกข์ ที่มีจริง ยิ่งเข้ารอย ไม่เลื่อนลอยมองให้เห็น ตามเป็นจริง ต้องตั้งต้นการเรียน ที่หูตา สัมผัสแล้วเกิดเวทนา ตัณหาวิ่ง ขึ้นมาอยาก เกิดผู้อยาก เป็นปากปลิง เรียนรู้ยิง ตัณหาดับ นับว่าพอ